คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะนะครับผม 3 ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันนะครับ ของถุงเงินนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ หลังจากมีความโชคดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบไทยนะครับ แล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ออกพร้อมกันนะครับ วันที่ 16 นะครับ รัฐบาลไทยเอสคิมนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ได้อยู่ที่0นะครับ มา 0990 ตัวเจาะนะครับสำหรับข้อสอบลาวนะครับ 3 ตัวเด่นนะครับแอดได้ 9 นะครับ 7 แล้วก็ 6 นะครับ ก็เข้า 2 ตัว เข้าเลข 9 แล้วก็เลข 7 นะครับสำหรับ 9 ก็มา 94 นะครับ จุดเจาะ 3 ตัวนะครับ สำหรับเหรียญ9ในตารางวันนะครับ จับชุดนะครับที่แอดคิมบอกนะครับ จะเข้า 94 นะครับ ก็ยินดีกับ FC พี่น้องสำหรับชุดวินแตก 3 ตัวนะครับ สายวินนะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่โชคดีนะครับ ทั้งข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับ ตารางวันถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ทำเต็มที่นะครับสุดความสามารถเช่นเคยนะครับ จะตรงอกตรงใจ FC รักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะนะครับผม 3 ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปลาวพัฒนานะครับ ในปีพศ 2568 นะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 7 แล้วนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออก 0 2 3 7 9 4 นะครับ บางที่เอา 02 เป็นข้อสอบล่าง บางที่เอา 23 นะครับ บางที่เอา 37 นะครับสำหรับ 794 หรือว่า 94 บนด้วยกันนะครับงวดนี้นะครับ เข้า 94 ตัวเจาะนะครับค่ะก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็มี 3 สูตรในการคิดคำนวณนะครับ มีสูตรตารางวันถุงเงินสูตรมังกรทอง แล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับ แล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับ ผมใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้น แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันศุกร์ที่แล้วนะครับก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูสำหรับงวดที่แล้วนะครับข้อสอบออกวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ผ่านมารัฐบาลไทยเอ็กคิมเม็ดเดียว0นะครับเข้า90ตัวเจาะนะครับเอ็กคิมลากให้เลยนะครับ01 06หรือว่า09 08 07 04เข้า9009สำหรับพัฒนานะครับ3ตัวเด่นนะครับก็คือ7 9แล้วก็6นะครับ2ตัวเด่นไอ้คิมให้6กับ9นะครับเข้านะครับผม94นะครับถ้าไม่อยากจะรูดถ้ารูดก็มานะครับหรือถ้าไม่รูดไอ้คิมบอกให้จับ91 9 91 90 94 98 97 96นะครับก็ถือว่าเข้านะครับชุดวินนะครับทั้งตัวเด่น นะตัวเด่น3ตัวเข้า2ตัวนะครับ แอดคิมได้976นะครับไม่มาเฉพาะเลข6มาหรือเลข9มากับเลข7นะครับ ต่อไปเจนวันจันทร์นะครับจะมีเลข0นะครับเลข1เลข6หรือว่าเลข9กลับหัวเลข7เลข4เลข5นะครับ เลข0ก็เลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับ สำหรับชุดวินนะครับจะคัดลงนะครับ6ตัวนะครับชุดวินนะครับเด่นๆนะครับก็จะมี6ตัวนะครับ7ตัว8ตัว9 10ตัวไม่ได้นะครับชุดวิน เดี๋ยวพี่น้องบ่นเอา นะครับเลข10ตัวก็ไม่เข้าก็บาบอกกันละมังพี่น้องจะบ่นเอามี0มี1นะครับ มี4มี5มี9แล้วก็มี7นะครับสำหรับชุดวินนะครับ ก็สอบวันจันทร์นะครับผม สำหรับสูตรเจาะ3ตัวนะครับตัวแรกนะครับจะเน้นให้สายวิ่งสายรูดนะครับชอบก็รูดนะครับ เน้นรูดเลยนะครับสำหรับเจาะแอดจะเจาะแค่3คู่นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะมีคือเลข0นะครับก็จะมี01 41 91นะครับจะเจาะให้แค่3คู่นะครับ หรือพี่น้องกลัวพลาดก็ลากไปเลยก็ได้นะครับ01 01 01นะครับ41 51 91 71อย่างที่แอดเรียน61นะครับ ถ้ากลัวพลาด01 04โอ้ยนะครับผมโทษทีนะ04 09นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับชุดวินนะครับ สำหรับ FC มิตรรักนะครับผมตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็เน้นเลยนะครับสายวิ่งสายรูดนะถ้าชอบนะครับก็จะมี04 4 40 47แล้วก็49นะครับสำหรับตัวที่2สำหรับตัวสุดท้ายนะครับสูตรเจาะ3ตัวตัวสุดท้ายเน้น ถ้าชอบรูดเอาเลยนะครับ09 95 97นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผม อันนี้ออกแล้วพี่น้องมองไม่ชัดเนาะ จะเอา อันนี้ออกให้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับสูตร สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับให้นะครับคัดชุดวินในตารางได้เลยนะครับงวดที่แล้วชุดวินแตกนะครับ794 3ตัวนะครับผม สำหรับนะครับสูตรเจาะ3ตัว4ตัวนะครับจะใช้เลขผสมนะครับก็คือ4107 4795นะครับ4409นะครับเลขเบิ้ลสำหรับ6ตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่017940นะครับสำหรับข้อสอบ ชุด6ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวัง00 44 99กลับหัวด้วยนะครับเบิ้ลนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนําโชค พารวยสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆงวดที่แล้วนะครับรัฐบาลไทยก็เข้าเต็มเบล09ลาวพัฒนาก็เข้า94นะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชค พารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC มิตรรักอยากได้ข้อสอบสูตรเจาะ2ตัวนะครับหรือว่าเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปนะครับจะไปคิดค้นหาสูตรเจาะ2ตัวหรือว่าเม็ดเดียวให้ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ FC มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ